สวัสดีครับผมดร.พีทเทพชีวะนะครับ คราวนี้ เรื่องที่จะพูดวันนี้นะครับก็คือเรื่องของดอกฟูจิ นะครับซึ่งหลายคนจะรู้จักกันดีจากการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูร หรือ kimetsu no yaiba คราวนี้ หลายคนจะสงสัยว่าเฮ้ยอสูรเนี่ยนอกจากโดน จะถูกฆ่าตายด้วยการถูกแสงอาทิตย์เนี่ยเผาไหม้ละหรือโดนตัดคอด้วยดาบเพลิงสุริยัน แต่อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ที่สามารถกำจัดอสูรได้เหมือนกันก็คือพิษของดอกฟูจิ หลายคนเคยสงสัยไหมครับว่าเฮ้ยแล้วในความเป็นจริงเนี่ย ดอกฟูจิเนี่ยมันมีพิษไหม นะครับผมเลยเอาข้อมูลมาพูดวันนี้ คราวนี้เราลองมาฟังกันเลย นะครับ คราวนี้พูดถึงเรื่องของดอกฟูจินะครับหรือชื่อจริงเนี่ยเรียกว่าดอกวิกตอเรีย โดย หลักทางชีวะของมันนะครับจะอยู่ในแถบเอเชียกลางและเอเชียใต้นะครับจัดอยู่ในกลุ่มตระกูลเดียวกับถั่วนะครับหรือเรียกว่าวงเลกูมิโนเซ่นะครับขยายพันธุ์และโตได้ไวมากนะเพราะเป็นพืชตระกูลถั่ว ส่วนใหญ่นะครับดอกพวกนี้จะมีสีม่วงอ่อนนะครับแต่จะมีบางชนิดที่แบบเป็นสีม่วงเข้มสีชมพูสีขาวสีเหลืองอะไรแบบนี้ก็มีอยู่ นะครับโดยกลิ่นของดอกชนิดนี้ จะมีกลิ่นคล้ายๆกับดอกลาเวนเดอร์ แต่ถามว่าดอกฟูจิเนี่ยมีพิษไหมจริงๆมีนะครับเขาบอกทุกส่วนของดอกฟูจิเนี่ย มีพิษทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นลำต้นรากใบดอก ล้วนมีสารพิษทั้งหมดเลย โดยถ้าได้รับสารพิษ ของดอกฟูจิเข้าไปเนี่ยถ้าได้รับปริมาณน้อยนะครับ ก็ทำให้เกิดการท้องร่วงอาเจียนปวดหัวหรือเป็นไข้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าได้รับในปริมาณมากเนี่ยอาจจะสามารถทำให้ตายได้ภายในเวลาเพียงแค่ ครึ่งชั่วโมง ซึ่งเขาได้เอามาพิสูจน์เทียบปริมาณความรุนแรงของพิษแล้วเนี่ย บอกว่าพิษของดอกฟูจิเนี่ย ความรุนแรงของมันเนี่ยเทียบเท่ากับพิษของงูทะเลเลยทีเดียว คราวนี้ ชิโนบุเนี่ยที่สามารถใช้พิษของดอกฟูจิเนี่ย เสียบแตะไว้ที่ปลายดาบแล้วเสียบเข้าอสูรเนี่ยนะครับ ทำให้อสูรเนี่ยถึงแก่ความตายได้ คราวนี้มาดูข้อมูลอีกอย่างนึงนะครับว่า คือแม้แต่ดอกฟูจิเนี่ย มันจะมีพิษก็จริง แต่ว่าจริงๆสามารถนำมาประกอบอาหารได้เพราะว่าดอกฟูจิเนี่ย พิษของดอกภายในดอกมันมีพิษแต่พิษของมันเนี่ยจะสามารถสลายตัวได้เมื่อโดนความร้อน ดังนั้นถ้าเกิด นำดอกฟูจิเนี่ยมาประกอบอาหารเช่นใช้การทอดหรือต้มเนี่ย จึงทำให้พิษสลายตัวได้มารับประทานได้ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเอามาทำในเมนูพวกดอกฟูจิทอดเทมปุระอะไรเงี้ยครับหรือเอามาต้มอะไรแบบนี้เป็นต้น แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีร้านอาหารหลายที่เนี่ยจะไม่เอาดอกฟูจิเนี่ย มาใช้เป็นเมนูหน้าร้านเพราะมันดูสุ่มเสี่ยงเกินไปเขาจะเป็นเมนูลับหลังร้านหรือว่าแทรกไว้ในเมนูต่างๆอะไรแบบต้นนะครับ นี่คือข้อมูลของดอกฟูจินะครับ ซึ่งดอกฟูจิเนี่ย ถ้าเกิดใครอยากไปดูนะครับจะมีที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ซึ่งตอนนี้โควิดยังไปดูไม่ได้เนาะ นะครับโดยมันจะบานหลังช่วงซากุระหลังซากุระหมดเนี่ยก็เป็นช่วงของดอกฟูจิหรือดอกวิสตอเรียบานเนี่ยนะครับเขาก็จะมีเทศกาลให้คนได้ไปเที่ยวชมไปดูกันนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ บาย
どうしたって消せない夢も止まれない今も。